ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มมาแนะนำตัว Toyota revo นะครับผมเครื่อง 2.4 ตัว E ปี 2019 นะครับผม คุณลูกค้าครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 นะครับ ราคา sale ตั้มเปิดอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าสนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้นะครับผม sale ตั้มแนะนำเลยรถสวยเลยกับเลขไมล์70,000นะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมคุณลูกค้า เกียร์ออโต้เลขไมล์70,000ครับผมคุณลูกค้าครับ คันนี้ sale ตั้มดูรถให้แล้วรถสวยนะครับผม พาดูคัสซีแห้งๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมคุณลูกค้า สนใจทักทายกันนะครับผมคุณลูกค้าครับ ซื้อสดเราไม่มีเก็บแวตเพิ่มนะครับผมคุณลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยคุณลูกค้าครับ แนะนำเลยคันนี้ สนใจสอบถามกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ